ภูพอเพียงสวัสดีครับ จงพอใจกับชีวิตในวันนี้ เพราะนี่คือความสุขที่แท้จริงของชีวิต เราจะมีความสุขในชีวิตได้ตลอดเวลา หากเรารู้จักพอใจ กับชีวิตในวันนี้อย่างที่เป็นอยู่ โดยไม่ต้องกังวลถึงวันข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง การวางแผนอนาคตเป็นสิ่งที่ดี แต่การกังวลถึงอนาคตที่ไม่อาจคาดเดาได้ ก็เป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ใจได้เช่นกัน พอใจกับสิ่งที่มี และที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คิดถึงอนาคตได้แต่อย่ากังวลจนเกินเหตุ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ เก้าสิบเจ็ด วันแห่งการเริ่มต้นสร้างความฝันที่นี่ครับ เราพัฒนาโครงการและเปิดขายโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ เก้าสิบเจ็ด วัน นับตั้งแต่เริ่มต้นการพัฒนาโครงการจากจำนวนเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สอง ทั้งหมด สี่สิบห้า แปลง ตอนนี้เหลือเพียง หก แปลงเท่านั้นครับ สำหรับคนที่มีความฝันอยากมีที่ดินและบ้านหลังเล็กๆ อยู่ที่เขาใหญ่ ราคาพิเศษสำหรับปิดเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สอง จำนวน หก แปลง ราคาพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อสร้างความฝันของเราครับ และโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ยังเปิดเฟสที่สามส่วน เอ จำนวน ยี่สิบเอ็ด แปลงครับ ตอนนี้จองไปแล้วทั้งหมด สาม แปลงครับ สนใจเยี่ยมชมโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ โครงการที่แวดล้อมไปด้วยสวนที่สวยที่สุด โครงการที่แวดล้อมไปด้วยมิตรภาพและการแบ่งปันที่ดี โครงการที่นี่คัดสรรเพื่อนบ้านที่มีคุณภาพเพื่อการอยู่อาศัยอย่างมีความสุขร่วมกันที่นี่ เรามีสวนเปรมสุขที่เป็นสวนผักปลอดสารพิษ แบ่งปันให้ทุกท่านได้มาเก็บผักฟรีที่นี่ครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่ง โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่